หนีเลยพอได้ของแล้วก็วิ่งหนีเลยคนพวกนี้ อะไรกัน
สร้างบ้านหน่อย
โอเคเขาวิ่งหนีแล้วไม่ต้องไปหาเขาก็ได้โอ๊ย
เฮ้ยอันนั้นคืออะไรอ่ะ
เดี๋ยวแล้วเขาเป็นนางเงือกอะ ไม่จริงหน้าไม่จริงไม่จริง โอเค
ดูเหมือนว่า
โอเคว่ายน้ำได้แบบ
งอยงอยเงี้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 ย เงี้ยอีซีอี
รู้สึกว่าจะหายใจไม่ออกเลย
นี่หายใจออก เตือนแค่เนี้ยหวัดดีเฮ้ย ตัวอะไรนั่น
เอาเป็นว่าเดี๋ยวไปคาบของก่อนเอาเป็นว่าวันนี้เราจะมาทำภารกิจ
ไม่ใช่ตัวอะไร
นั่นก็คือการที่เราเนี่ยจะสามารถนั่นก็คือ มันเล่นยังไงวะ รู้สึกว่ามันไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่อะ โอเค โอเคกูได้ เดี๋ยว กูได้แอปเปิลมา ใครอยากได้ฟรี Robux ก็ ไม่รู้อะ ไม่รู้อะมันจะต้องทำยังไงฟรี Robux
เนยเย็นเอามาเอามาเอามา
ทุบบล็อกให้ได้ ตูนทำลาย เอาบล็อกมา เอาไปว่าไปตัดไม้มาสร้างบ้านดีกว่านะลุน สร้างบ้าน แบบชิวๆนะเราอะ เรื่องแอปเปิลก็เอาไปแบ่งให้คนนั่นแหละ แล้วเขาวิ่งหนีแล้ว
เดี๋ยว อ้าวหยุดเลย ไม่ฉันจะไปหา
โอเคเดี๋ยวเราเอาแอปเปิลให้เขาดีกว่า
ไม่ฉันจะไปเอาให้คน นั้นน่ะที่มันหน้าบึ้งอ่ะ มาดูฉันก่อน มาหาฉันก่อน ฉันจะเอาแอปเปิลมาให้ เอาไหม
เขาขุดดิ่งลงไปละช่างเขาแล้วกัน โอ้
ไปแล้ว
เดี๋ยวลงไปหาเขาลงไปหาเขาลงไป
โอเค
ขุดลงไปตามเขาเลยเดี๋ยวต้องโอเค ขุดลงไปตามเขา
Easy อ้าว ตายแล้ว
คืออะไรอ่ะมันคืออะไร
ซอมบี้นั่นนี่ไงไอ้หน้าบึ้ง เอาไปมึงอย่ามาตีกูนะ
มันจะเข้ามาเพื่อ
มึงจะมาสิงกูเหรอ
เพราะว่ามันน่าจะเป็นเพื่อนเรานะ
ไปสร้างบ้านดีกว่า แล้วกูจะนอนยังไงอ่ะ
โอเคเดี๋ยวผมคราฟของให้แล้วกัน จะคราฟแบบโหดเดี๋ยวผมดูเลย
ถ้าวันนี้เราตายเราจะหยุดเล่นแล้วก็ไปเล่นเกมอื่น ใช่ เร็วเร็ว ซื้อน้ำให้นะ เย้
เอาเลย กูคราฟของยากชิบหายเลย สัตว์
ไม่ ไม่
เอาเป็นว่าเราไปขุด เอาเป็นว่าเราลงไปตามคนคนนั้นดีกว่านะครับท่านผู้ชม โอเคเดี๋ยวผมจะทุบตัวคราฟครับผม ก็ลงไปหาเขาอะไร What
เดี๋ยวมานี่ดูสิ
เดี๋ยว
เดี๋ยว
เอาแอปเปิลไปให้เขาเอาแอปเปิลให้เขา เดี๋ยวซอมบี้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 ไม่นะเราจะตายแล้วไม่ ไม่หยุดอย่าเพิ่งคลิปนี้จะไม่จบง่ายๆไม่นะ ตายแน่ไปหาเขาเลยไปหาเขาเขาทำอะไรเนี่ย โอ้โหคนเต็มเลยเดี๋ยวเขาฆ่า แล้วเราก็ตาย
อ่ะน้องปัง
ไม่นะ โอเครอก่อน
มึงทำอะไรกู มึงต้องชดใช้
โอ้มีไฟด้วย
ไม่สมมติว่า
เอ้าแล้วมีบ้านคนด้วย
ไม่ใช่บ้าน
แล้วมันเป็น อะไรไม่รู้
เราอยู่สวรรค์หรือ อยากทำห้องนอน แต่กูไม่มีของ
เดี๋ยว เสกของได้หรือเปล่า โอเคมันต้องเสียเงิน ขนมปังก็ต้องเสีย
ของกูขนมปังกูนะเฟ้ย
เอาเป็นว่าไปหาคนอื่นแล้วไปขอของเขาดีกว่า นะ
ทำยังไงออก What the fuck What the fuck
นี่ กดตรงกล่อง เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกัน
เดี๋ยวเดี๋ยว ไปหาเพื่อนก่อน
เดี๋ยวมันทำอะไรน่ะ
ไป
โอ้พีระมิด
ฮะ
พีระมิด
ตัวละมีปีระมิดปีละพุทตุ๊ดอีตุ๊ด วันนี้เราจะไม่ตายง่ายๆหรอกนะ
โอเคลงไปลองดูทีสิโอ้โหมีคนลงไปเต็มเลยลงไปลงไป
ลงไม่ได้ลงไม่เป็น
ก็ค่อยลงไปดีจะขุดเพื่อ มันขุดนานนะ
ฮะ
เขาตีเราเธอขวางทางเขา
อ่า
เธอไม่ลงไป
งั้นเหรอตีไม่ได้ตีไม่ได้ตีไม่ได้เอาไปละ
มันมีดาบเพชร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  โอเค
อืม ก้มหน้าไปเลย ไม่
เดี๋ยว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  เดี๋ยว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 
ก้มหน้า
โอ้
ฉันจะเอานี้ให้เขา
เดี๋ยวเดี๋ยวไปขอมี่ไหนอีมันให้ขนมปังมันนั่งตบขาไปหาเข้าไปหา
แบบ จะเอานี้ให้มันกัน
หามัน
เอา
ก็ตีมันมาเลยก็ตีมัน มันจี
น่ะเฮ้ย
มันโดน
หมูแมน เอาแม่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 
เดี๋ยวทุบโต๊ะค้ามันทีมึงสิเป็นอะไร ทุบโต๊ะค้ามันที
ไปแล้วกลัวมัน กลัว เป็นอะไร
อ๋อลืมเลยกำลังอัดคลิปอยู่แล้ว โอ้โห37 นาทีคลิปเรา
ไม่ นะ
โอเคสำหรับวันนี้ก็
ขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายบ๊ายบาย
อะไรมันซูมตัวเอง